คณะผู้สังเกตการรวมกว่า 200 คนก็ได้ลงพื้นที่ไปที่อุบลราชธานีรวมถึงจะไปที่ศรีสะเกษด้วยนะคะเพื่อไปดูข้อเท็จจริงและหลักฐานเชิงประจักษ์ในเหตุการณ์ปะทะระหว่างไทยกับกัมพูชาค่ะ คณะที่เดินทางไปโดยศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบกหรือว่าสปสทบนำคณะไปก็จะมีเอกอัครราชทูต3ประเทศอุปทูต3ประเทศผู้แทนการทูต5ประเทศรวมถึงทูตทหาร23ประเทศสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างชาติเกือบ200คนค่ะเดินทางไปถึงกองบิน21ตำบลไร่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดโดยได้ไปรับฟังบรรยายสรุปที่ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ ซึ่งในการบรรยายสรุปมีการเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่การเข้าไปแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในปราสาทตาควายตาเมือนธมการเผาศาลาตรีมุขและการขุดคูเลตในพื้นที่อ้างสิทธิ์ที่ละเมิดข้อตกลง MOU ปี 2543 ไปจนถึงเหตุการณ์ที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดบริเวณช่องบกรวมทั้งเน้นย้ำว่าระเบิดทุ่นระเบิดที่เหยียบเป็นชนิดเดียวกันกับที่วางไว้บริเวณปราสาทตาควายในขณะนี้ มีการย้ำว่าทหารกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนโดยมีเป้าหมายเป็นพลเรือนในจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์และอุบลราชธานีค่ะจากนั้นจะเป็นการลงพื้นที่เพื่อให้ได้เห็นภาพความจริงของความเสียหายต่อบ้านเรือนประชาชนโรงพยาบาลโรงเรียนและสถานที่สาธารณะซึ่งละเมิดกฎการปะทะและกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศหลักสิทธิมนุษยชนและอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กโดยพื้นที่ที่จะเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุก็จะเป็นร้านสะดวกซื้อและสถานีบริการน้ำมันปตท.บ้านผือที่ตำบลหนองลาดอำเภอกันทรลักษณ์ซึ่งมีผู้เสียชีวิต8คนจุดที่2จะไปโรงเรียนภูมิสรวิทยาตำบลเสาธงชัยศรีสะเกษที่เสียหายจากแรงระเบิดจุดที่3โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านชำเมงตำบลเสาธงชัยที่ถูกแรงระเบิดเสียหายและจุดที่4ศูนย์พักพิงชั่วคราววิทยาลัยเทคโนโลยีกันทรลักษณ์ค่ะไปเยี่ยมชมและประเมินสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมค่ะ